สวัสดีครับกลับมาครับกับ Channel Big way i am นะครับ วันนี้เราไม่ได้มารีวิวของเล่นนะครับ แต่เราจะมาเปิดกล่อง UNBOX บ็อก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  ทุกคนครับเคยมีปัญหาไหมกับแบบว่าเออซื้อโต๊ะที่แบบมาแบบเป็นเขาเรียกว่าอะไรล็อกดาวน์เหรอล็อกดาวน์แล้วมาประกอบเองนะครับ แต่เราประกอบแล้วมัน เกิดการติดขัดก็คือไขน็อตไม่เข้า ซึ่งผมอะใช้เจ้านี่ไขนะครับเนี่ยแล้วมันไม่เข้า คือเสียบแล้วอะเสียบหมุนเกลียวนะ ไม่เข้า เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันแข็งไง มันแข็งโต๊ะไม้เนี่ยมันแข็งแล้วก็ แล้วก็หมุนเท่าไหร่มันก็ไม่เข้า มันถึงสุดแล้วมันก็เลยกลายเป็นยกแยกทุกคนเห็นไหม เนี่ย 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 มอง มองนี่นะ มอง มอง เนี่ย มันโยกเยก แล้วผมมารีวิวอย่างเงี้ย มันก็เลย เออ มันระแวงระวังทุกอย่างจะหล่นไปหมดเลยทุกคน คราวนี้ผมก็จะมาไปดู หาของอย่างหนึ่งก็คือเพื่อช่วยทุ่นแรงเรานะครับ ให้มันล็อกได้ก็คือเจ้าตัว ปืนไขควงนั่นเองนะครับ นั่นก็คือเจ้าตัวนี้ อ้าว นี่ นี่ครับ ผมไปเจอจาก Shopee นะครับ แล้วก็เห็นเขียนว่าเป็นของแบรนด์ Xiaomi อ่า Xiaomi ทำสักกระเบือยันเรือรบนะครับ Xiaomi เนี่ย สโลแกนที่คิดขึ้นมา ซึ่งในนั้นเขียน Xiaomi นะครับ แต่มันมีตามรูปแมวอ่ะ มันใช่ของ Xiaomi ไหมอ่ะ ถ้าผมจำคร่าวๆน่าจะเป็น เป็นแบรนด์ลูกนะครับ แต่คงใช่แหละ Xiaomi ยังไงก็คอมเมนต์มาด้วยนะครับ ก็วันนี้เรามาจะรีวิวแบบ ผมจะรีวิวแบบ UNBOX เปิดกล่องแบบเพียว เรียวๆนะ เรียวๆเลย ไม่มีแบบว่าข้อมูลอะไรมาสักเท่าไหร่นะ แต่รู้คร่าวๆว่ามันมีแรงไขประมาณ ห้า นิวตันนะ แล้วเป็นระบบชาร์จแบต ชาร์จแบตไม่ต้องใช้ถ่านนะครับ ก็จะลองดูว่าถ้าเราแกะออกมาแล้วมันจะใช้ได้เลยไหม หรือว่าต้องรอชาร์จก่อนนะ โอเค เริ่ม โอเคนะผมจะแกะออกมานะครับ นี่แกะใช้คัตเตอร์แกะ ไม่ได้มา เอ เอส เอ็ม อาร์ เลยนะครับ เราก็จะแกะนะ ผมจะเริ่มแกะ ส่วนราคา เอ่อ แปดร้อย กว่าบาทนะครับ แปดร้อยเก้าสิบ ประมาณนี้ที่ผมซื้อมานะ ชิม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  นี่แกะมาแล้ว แกะฟางมาก่อน จากนั้นเราก็ต้องเปิดกล่องนะ เพราะเราคือ Big UNBOX หลายคนจะสงสัยนะครับว่า UNBOX กับรีวิวต่างกัน รีวิวนี่ต้องมีศึกษาข้อมูลมาก่อนด้วยนะ แต่ UNBOX ศึกษาไหมอะ บางคนก็ศึกษานะ บางคนก็ไม่ศึกษาแบบผมเนี่ยแหละ แกะเลยทุกคน นี่เป็นกล่องสวยมาก โอ้นี่เป็นกล่องอย่างเงี้ยสวยมากเลยนะ เข้าใจการดีไซน์มา แล้วก็ให้เจ้าปืนนี่ นี่โนบิตะปืนยิงกาว เหมือนเลย ใครเคยดูโดเรมอนนะ เฮ้ยมีไฟด้วยเขาชาร์จมาให้แล้ว ใช้ไงอ่ะ มีไกด์ไหม guidebook นี่พูดภาษาอังกฤษด้วยนะ นี่มีไกด์ไกด์ภาษาอะไรไม่รู้อ่ะ ภาษาจีนเหรอ ไม่เอา นี่ครับ จากการคาดเดาผมนะ จากการคาดเดานะ ไฟเทค จากการคาดเดา <laughs> ไปเต้นได้ จากการคาดเดานะครับ ผมว่าต้องใส่ตัวสว่านเข้าไปก่อน โดยเขาให้กล่องมาเป็นอย่างนี้นะครับทุกคน นี่ นี่ ก็เดี๋ยวจะแกะ อ๋อ จะมีหัวให้นะ นี่ หัวไขควง เห็นไหม แม่ทำมาดีนะ ใส่กล่องก็ดี เราก็ต้องเลือกนะครับ ผมจะดูก่อน ว่าอันไหนมันเหมาะ โอเค ผมจะใช้เจ้าตัวนี้นะครับทุกคน แล้วมันมีให้อะไรอ่ะ อีกอันหนึ่ง คืออะไร แล้วเราก็เสียบเข้าไปครับ นี่ นี่ แค่นี้นะ แล้วเราก็จะลองหมุนดู เอ้า ทำไมไม่ติดอ่ะ ใช้ไง อ๋อ มา ทุกคน มันจะไม่ติดนะครับ ถ้าเราไม่หมุนในตัวท้ายข้างหลังเนี่ย ก่อนหนึ่งที เป็นคำว่าตัว L นะ มันก็จะหมุนเห็นไหม มันก็จะติดละ แต่ถ้าเป็นตัว R ก็จะอีกข้างหนึ่งนะ อ๋อ โอเค ผมเก็ตแล้ว มันจะมีหมุนซ้ายกับหมุนขวา ถ้าเป็นตัว L ก็จะหมุนข้างตัว L นะครับ ต้องดูก่อนนะว่าเกลียวของคุณเป็นซ้ายหรือขวานะ อุ๊ย แย่แล้วทุกคน งานงอก ทุกคนไม่เข้าอ่ะ เฮียไม่เข้า เอาเป็นว่า มันไม่ได้ มันแรงไม่พออ่ะ งานงอกแล้ว ซื้อมาตั้งแปดร้อยอ่ะ อันว่ามันใช้ดีแต่มัน ทำไมแกถึงไม่หมุน อุ้ยเข้าเว้ยต้องเปลี่ยนหัวนะครับ เดี๋ยวเรามารีวิวกัน เฮ้ยได้แล้วเริ่มได้แล้ว แรงมันไม่ถึงอ่ะห้านิวตันไม่พอนะ ต้องซื้อแพงกว่านี้ เฮ้ย หรือมันมีหัวใหญ่กว่านี้วะ แม่ได้แล้วว่ะ ได้แล้วมา เรามารีวิวกัน เป็นยังไงกันบ้างครับกับเจ้าตัวไขควง Xiaomi ตัวนี้นั่นเองนะครับ ซึ่งผมว่ามันดีมากๆนะสำหรับการไขน็อตระดับง่ายๆนะ แต่ถ้าเจอตัวที่มันฟิกหนาๆมากๆเนี่ยก็อาจจะยากสักนิดนึงนะ แต่ก็ถือว่าใช้ได้นะกับราคากับราคาประมาณแปดร้อยเก้าสิบ บาทตัวนี้นะครับ ซึ่งมีไฟด้วย ซึ่งผมว่าก็คุ้มเลยนะกับงบในราคาที่พอเหมาะพอเจาะอย่างนี้ แต่ถ้าใครคิดว่ามันไม่แรงพอก็ควรไปซื้อราคาที่แบบหลักพันสองพันนะครับ น่าจะใช้งานได้คงที่และเหมาะสมกับสายงานที่คุณจะต้องใช้มากกว่านะครับสำหรับนี้สำหรับคนอยู่บ้านประกอบนู่นประกอบนี่เล็กน้อย ผมว่าไม่แพงเลยดีกว่าราคาอันละร้อยกว่าบาทด้วยซ้ำนะ แล้วก็ไม่ปวดมือด้วยนะครับ วันนี้ก็เท่านี้ครับกับ Big UNBOX รอบหน้าเราจะมา UNBOX อะไรก็อย่าลืมติดตามชมนะครับ เพราะว่าผมอาจจะซื้ออะไรที่แปลกๆมาให้ทุกคนได้รับชมก็ได้ วันนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับ ถ้าใครชอบก็กดไลค์ ถ้าใครชอบก็กดไลค์ ไม่ชอบก็กดไลค์ ชอบก็ต้องกดไลค์ กดแชร์ กดไลค์ กดแชร์ กดไลค์แชร์ แล้วเจอกันครั้งหน้ากับอะไร ก็ไม่รู้ แล้วพบกันนะครับกับ Big UNBOX